สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู้ผู้สู่คนพี่น้องมื้อนี้มาโพทางช่อง Esarn column พี่น้องเออมาทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับแล้วก็นำว่ากันว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ขอรวบคลิปมาเลยพี่น้องเออรวบคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านน้องอุ๋งอิงเนาะพี่น้องเนาะ ร่วมกันมาหยอกันมาให้อยู่คลิปนี้เลยทาง Esarn column พี่น้อง เริ่มจากพี่น้อง ข่าวดีที่หลายๆคนรอคอยเออว่าเมื่อไหร่จะเกิดขึ้น ด้วยความหักและกับความเป็นห่วง นั่นก็คือ ได้มีการ แบ่ง แบ่งโฉนดที่ดินแบ่งทีพี่น้องเออโดยเจ้าหน้าที่กรมที่ดินได้ออกมาล่างวัดและก็ฝังหลักโฉนดเออเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วความชัดเจนมันก็เกิดขึ้นอ่าตรงนี้ที่ของพ่อเอกแม่หน่อยเด้ออ่าตรงนี้ของปู่ของยาตรงนั้นของผู้นั้นของผู้นี้ ชัดเจนเออแล้วต่อมาก็คือสิเฮ็ดกำแพงอ่าจะเริ่มก่อสร้างกำแพงล้อมบ้านน้อง อืมล้อมบ้านน้องเลยพี่น้อง ถือว่าเป็นสิ่งที่อ่าหลายๆคนอยากอยากเห็นแล้วก็อยากให้เฮ็ดตะโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าต้องยอมรับว่า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ถึงแม้ว่าหลายๆคนว่าโอ้ยนางดีเออนางดีหลายเออบารมีก็หลายเออแต่ว่ามีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดมันเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องเออนี่แหละ ออกมาว่าข่าวก่อนหน้านี้ออกมาว่าเออมีคนบ่หวังดีนำสิ่งของที่บ่ดีอ่ามาไว้บ้านน้องอ่ามีคนบ่หวังดีอ่ามาคุกคามน้องเอียนจังซั่นจังซี่พี่น้องตรงจุดนี้จะแก้ปัญหาตรงจุดนี้ อ่าเฮ็ดกำแพงแล้วก็สิติดกล้อง วงจรปิดอ่าใส่ไฟส่องสว่างเนาะพี่น้องเนาะอ่าแล้วข่าวดีต่อมาพี่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สร้างบ้านอีกสามหลัง ภายในบริเวณอ่าหลังบ้านหลังใหญ่ของน้องพี่น้อง หลายๆคนบอกว่าเอ้าน้องคือเฮ็ดหลายแท้เออแล้ว บ้านแต่ละหลังพี่น้องว่ากันว่ามูลค่ากะ หลายแสนอยู่เออหลายแสนอยู่เป็นทรงโมเดิร์นพี่น้องสามหลังต่อกันเลยเออเฮ็ดเพื่อหยังหลายๆคนว่าโอ้น้องคือเฮ็ดหลายแท้ น้องเฮ็ดไว้เพื่อนี่ล่ะพี่น้องเพื่อเวลาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับไปเยี่ยมไปยามอืมจังสิได้มีหม่องพักหม่องเซาเวลาสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงอยู่ใกล้ๆก็สิมีบรรดา พ่อพ่อแม่แม่ในวงเอ่ยเพื่อนๆเอ่ยในวง ก็สิได้มีหม่องอยู่หม่องเซาพี่น้องเพราะว่าสิเป็นนี่ล่ะพ่อโจแม่โนดอ่าพ่อนนท์เจบี เอ่อไผแน่พอกันไส้แม่แก้มแล้วก็อีกหลายๆคนพี่น้องสิได้มีหม่องอยู่หม่องอาศัย อุ๋งอิงทำเพื่อคนรอบข้างอีหลีพี่น้องถ้าเป็นอ่าบางคนว่าโอ้ยบ่เฮ็ดดอกเออเงินเป็นล้านสิเอาไปเฮ็ดให้หยังเอาไว้ในบัญชีเจ้าของเอ่อผู้ใดสิมาไปพักใส่กะสร้างเพิ่นเถาะเพิ่นไปเซารีสอร์ทเอาก็ได้แต่ไม่ใช่สำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงพี่น้องนี่ข่าวดีอีกข่าวหนึ่งแล้วแล้วข่าวดีต่อมาพี่น้อง ไปซื้อไปหาไปจองกันแล้วไปสำหรับรัตนาพรแบรนด์พี่น้อง ถือว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่ได้รับความอ่าสิว่าจังไดล่ะ ตอบรับเป็นอย่างดีจาก เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องก่อนหน้านี้เป็นเสื้อแม่นบ่อ่าเป็นเสื้ออ่าซึ่งว่ากันว่าบ่าวโทนซึ่งเป็นคนดูแลในตรงจุดนี้นี่ บอกว่าถึงกับต้องเบรกไว้อืมอย่าเพิ่งสร้างเด้อครับโรงงานผลิตบ่ทันเออก็เกิดขึ้นมาแล้วพี่น้อง แล้วเสื้อของน้อง เกือบจะแทบทุกตัว มีลายเซ็นน้องพร้อมผู้ใดก็อยากได้เอ่อไว้เป็นที่ระลึกแน่เอ่อไว้เป็นว่าครั้งหนึ่งอืมมีเสื้อน้องแล้วก็มีลายเซ็นน้องเออแต่ว่าอาจสิบ่ได้ทุกคนสำหรับลายเซ็นเพราะว่าว่างน้องก็จังถือมาเซ็นพี่น้องละเสื้อเป็นจำนวนมากเนาะเอ่อผู้ใดได้ไปก็ดีใจนำแล้วบัดที่นี้เสร็จล่าสุดพี่น้อง ว่ากันว่าครบรอบหนึ่งปีของน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้อง เสื้อเซตนี้นี่ ถือว่าเป็นชุดแห่งความทรงจำครบรอบหนึ่งปีพี่น้อง ประกอบด้วยอย่างแน่เสื้อ อืมเสื้อที่ว่ากันว่าไม่ซ้ำกัน ลั่นนัมเบอร์แบบบ่ซ้ำกันเริ่มจาก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ไปเรื่อยๆพี่น้อง แล้วเริ่มสร้างได้ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม พี่น้องเหลือเวลาอีกบ่หลายแล้วเด้เออนั่นล่ะประกอบด้วยเสื้อหนึ่งตัวอ่าหมวกหนึ่งใบ เข็มกลัดน้องอุ๋งอิงนี่หนึ่งอัน แล้วก็มีกระเป๋าน้องอุ๋งอิงอีกหนึ่งอันพี่น้อง ซึ่งว่ากันว่าเซตนี้สำหรับคนที่สั่งจองก็คืออ่าราคาค่างวดค่าโตก็อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต้มเนาะพี่น้องเนาะเออนั่นละก็สำหรับผู้ที่อ่าอยากได้ไว้เป็นที่ระลึกอืมหรือว่าอยากเอาไปนุ่งไปใส่สั่งจองไปทางพุ่นละพี่น้องบ่าวโทนเด้อพี่น้องเด้อทางบ่าวโทนซึ่งเปิดรับแล้วตอนนี้ผมขอไปซองเบิงโอ้โหคนสั่งจองกันเข้ามาหลายพี่น้องเออสั่งจองกันเข้ามาหลาย ครั้งหนึ่งได้พี่น้องครั้งหนึ่งในชีวิตเสื้อแบบไม่ซ้ำเลยลั่นนัมเบอร์ไป ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง ลั่นไปเรื่อยๆจนกว่าพี่น้องสิอ่าว่ากันว่าเบิดเขตจังสิเศร้าอ่าเศร้าเห็ดสั่งจังใดว่าจังสันตไม่มีอ่านำออกมาขายพี่น้องเออนั่นละเอาว่ากันไปก็ถือว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่ได้รับการตอบรับจาก เอฟ ซี แฟนคลับเป็นอย่างดีพี่น้อง แล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้ว่ากันว่าหลังจากที่หยุดพักผ่อนไปสองมื้อเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะก็สิเห็นภาพบรรยากาศน้องอ่ารีแลกซ์อยู่กับครอบครัวอ่าไปเดินตลาดอ่าไปหันไปนี่ไปทำบุญอ่าไปไหว้พระจังสี่พี่น้องเฮาเห็นจังสี่แล้วก็ดีใจน้ำลูกน้ำเต้าที่ว่ากันว่า นางสู้อีหลีสู้มาปีกว่าๆโดยที่ไม่ขาดไม่ลา อืมก็ถือว่าเป็นเด็กน้อย สิบเจ็ด ปีที่มีความรับผิดชอบหลายพี่น้องไม่เฉพาะต่อตัวเองเท่านั้นรวมไปถึงต่อองค์กรต่อเพื่อนร่วมงานพี่น้องนี่ล่ะถือว่า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาไกลมาไกลอีหลีมาไกลจังใดติจากที่ไม่มีอะไรเลยเออจากที่บ้านบ่มีสิอยู่จากที่รถบ่มีสิใช้ เออตอนนี้บ้าน ถ้ารวมหลังของแม่หน่อยสร้างนำตอนนี้น้องมีบ้านห้าหลัง ห้าหลัง อ่าแล้วมีรถ อืมรถตู้น้องก็ซื้อแล้วเนาะพี่น้องที่ดินน้องก็มีแน่แล้วจังสี่แล้วเงินก็น่าสิอ่ามีในบัญชีนี่อ่า จำนวนหนึ่งล่ะไปเออเนาะพี่น้องจากที่เด็กสิบหกปี อ่ามาจากครอบครัวที่ว่ายากลำบากตอนนี้ถือว่า น้องก็ดีขึ้นดีขึ้นจากหน้ามือเป็นหลังมือแต่สิ่งหนึ่งที่น้องไม่เคยเปลี่ยนก็คือ ความเสมอต้นเสมอปลายต่อพ่อพ่อแม่แม่ความเสมอต้นเสมอปลายในการใส่เงิน สองสามมือว่าหันพี่น้องก็คือสิเห็นแล้ว ระดับซุปเปอร์สตาร์พี่น้องไปใส่คนหูจักเบิดแล้วว่ากันว่ามาลัยนี่อ่าแสนแตกเกือบทุกคืนนี่ ซื้อเสื้อผ้า เสื้อตัวละร้อย เออน้อง มันบ่งบอกถึงว่าน้องบ่ได้เป็นคนฟุ่มเฟือยบ่แม่นว่ามีเงินแล้วสิฟุ่มเฟือยทั้งที่น้องนี่เป็นวัยรุ่นกำลังเป็นสาวเอ่อถ้ามีเงินบางคนนี่ซื้อของแบรนด์นงแบรนด์เนมแต่ไม่ใช่สำหรับอุ๋งอิ๋งพี่น้อง ถือว่า ต้นกล้าต้นนี้ที่เฮาเบิ่งอ่า เติบโตขึ้นมาก็ต้องยอมรับว่า ต้นกล้าที่ดีต้องมาจาก อ่า ต้นแม่ที่แข็งแรง และก็สมบูรณ์นั่นก็คือแม่หน่อยบอกสอนลูกได้ดีหลายเออเฮาจังได้อ่าเห็นเฮาจังได้ฮู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในรูปแบบที่นางเป็นเป็นจังไดเป็นจังซั่นเออความอ่อนน้อมถ่อมโต อ่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนางบ่เคยเปลี่ยนไปพี่น้องนั่นล่ะเอ้าถือว่ามื้อนี้ ผมมาร่วมเอา สิ่งดีๆมาให้พี่น้องได้ฟังในคลิปนี้คลิปเดียวพี่น้องสามเรื่องสี่เรื่องย่อมาใส่คลิปนี้คลิปเดียว แล้วก็เชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับของน้องคือสิ อ่าเห็นคลิปนี้แล้วก็คือสิปลื้มใจเนาะพี่น้องเนาะดีใจแทนลูกแทนเต้าอีหลีสำหรับมื้อนี้ก่อนสิจากลาลาจากพี่น้องไป กะขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับที่รับชมทางช่อง Esarn column ก็ดีหรือว่าทางช่องมังกรอีสานก็ดีพี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ หวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังใจหวัง ขอให้ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงสู้ผู้สู้คนสำหรับมื้อนี้จากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้อากาศร้อนหลายพี่น้องทางร้อยเอ็ดโอ้ยแล้วอย่าลืมพี่น้องมื้อแลงผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปให้กำลังใจได้พี่น้องที่ ว่าการอำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ